สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกับ ซีอุ๋ย บ่าวภูไทไทวาริชครับวันนี้ มาเด้อพี่น้อง มายกยอครับ ยกสะดุ้งครับเอาภาษาภูไทยยกสะดุ้งครับนี่ ยกยอครับผมมานี่ เอาปลาขาว มานี่ ลองดู ปลาเต็มเลยครับยกยอครับ สุดยอดเลยครับวันนี้ อากาศตอนเช้าๆกำลังดีครับผม อยู่ชัยภูมิครับแม่น้ำชีครับผม นี่กำลังยกอยู่ครับ ยกยออยู่ครับผม ยอดมากครับ ดูครับ ว่าหมานไหมหมานไหม หมานหรือเปล่าหมานไหมครับ ยกยอนะครับผม อ่าได้อยู่ครับ ปลาขยงครับผม นะครับ มีขยงครับปลากดคังนะครับ สุดยอดครับพี่น้อง วันนี้มาชัยภูมิ แม่น้ำชีครับผมมา กินบรรยากาศครับ กินบรรยากาศแบบวิถีชาวบ้านให้เฮาครับ ผม ยกย่อครับ ปลาหมดคืนเพิ่นยกย่อหมดคืนครับเมื่อคืนนี่ สุดยอดครับได้เรื่อยๆครับ ผม สุดยอดเลยครับ มีปลาขยงครับปลา กระบอกครับผม มีปลาข้าวครับผม ได้ปลาข้าวด้วยมันนี่สุดยอดเลยแม่น้ำชีครับผม ครับ ฝาก พี่น้องนะครับ เอฟ ซี สุภูสุคนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ ขอบคุณครับ